そうまみむめもうんぶらんやいうえヨーグルトラリルレロールケーキはたぬきとキスをあいうえおかししたかきくけこなにもさしすそソフトクリームこそのブレイクを。
อพาร์ตเมนต์ตรงนั้น โอเค สุดท้ายก็ได้รู้สึกไหลไปตามเขาตลอด แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรนะ
ไม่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  ไม่ได้ผูกพันกันอะไรสักหน่อยนี่ให้เป็นงี้ต่อไปดีแล้วเหรอฮะ
เป็นอะไรไปอะ
ตัวเรา
คราวหน้าเป็นฝ่ายเอ็กคอร์ทไม่ได้คงไม่สบายใจแย่ เพราะงั้นมีแต่ต้องชวนที่นี่เดี๋ยวนี้ คือว่าผมน่ะอยากได้ชุดเพิ่มน่ะ เพราะงั้นคือว่ามีร้านที่อยากจะไปคราวหน้าอยู่น่ะ ไม่ได้ หา คงยอมรับวิธีชวนอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะ ดินโดฮาสึกิ ชื่อของเราล่ะ เรียกชื่อกันดีๆ มองตาอีกฝ่าย แล้วก็พูดฉะฉาน เอ้า ลองอีกรอบสิ ฮาสึกิ ไว้มาเดทกันอีกนะ เดทกัน เฝ้ารอเลยล่ะ แล้วก็ไว้ถ้าเป็นฝ่ายเอ็กคอร์ทล่ะ